เขาว่ากันว่าย่านลาดพร้าวเป็นย่านสำหรับคนชิคๆ ย่านที่คาเฟ่ก็เก๋ ร้านอาหารก็เด็ด แถมการเดินทางยังสะดวกเวอร์ วันนี้เราเลยขอพาไป One Day Walk ในย่านนี้ตามมาเลย เริ่มต้นวันดีๆ ด้วยมัทฉะถ้วยโปรดที่ชินจิมัทฉะโดโจ ร้านมัทฉะ special ที่ตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอลโทนไม้ และเต็มไปด้วยกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบโมเดิร์น แค่เดินเข้าร้านมาก็mood ดีแล้วอะเมนูก็มีให้เลือกเพียบอย่างมัทฉะลาเต้ ชะโซดา และยังมีขนมญี่ปุ่นให้เลือกคู่เครื่องดื่มด้วย มาต่อกันที่ร้าน อี ที หนึ่งจุดห้า Cafe Brunch ซอยลาดพร้าว สิบห้า บรรยากาศร้านจะออกแนววินเทจนิด ๆ และความ feel good ของร้านนี้คือทุกเมนูที่เสิร์ฟเขาคิดมาเพื่อรักโลก Zero Waste ทุกขั้นตอน กินอร่อยแล้วยังรู้สึกดีที่ได้ช่วยโลกไปพร้อมกันด้วย ต้องบอกเลยว่าลาดพร้าวครบเครื่องเรื่องไลฟ์สไตล์แบบคนเมือง จะชิล จะช็อปก็สะดวกทุกทาง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปห้าง Central Eastville ห้าง Open Air สุดชิคที่รวมความครีเอทีฟไว้ทุกมุม เรียกได้ว่าย่านนี้อยู่แล้วใช้ชีวิตไม่สะดุดจริง ๆ และนอกเหนือจากสถานที่ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แล้ว ขอบอกเลยว่าใครที่สนใจทำเลนี้ ตอนนี้เขากำลังจะมีคอนโดมาเปิดใหม่กับ COBE ลาดพร้าวสุทธิสารไลฟ์สไตล์คอนโดใหม่ล่าสุดจาก SC Asset ที่พร้อมให้คุณใช้ชีวิตในแบบของตัวคุณเอง อีกอย่างที่ทำให้ลาดพร้าวมันน่าอยู่มาก ก็คือเรื่องการเดินทางที่สะดวกมาก ไม่ว่าจะขับรถหรือจะขึ้น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ก็เลือกได้ตามใจ แลนด์มาร์คและ community ต่างๆ ก็ครบหมด อย่างเมเจอร์รัชโยธิน เซ็นทรัลลาดพร้าว เดอะเซ็นทรัลพหลโยธิน และเซ็นทรัลพระรามเก้า ส่วนโรงพยาบาลก็ใกล้เปาโล โรงเรียนดีๆ ก็มีเพียบทั้งหลักสูตรนานาชาติและหลักสูตรไทย เรียกได้ว่าย่านนี้อยู่ได้จริง ใช้ชีวิตได้ชิคไปเลย